คาถาศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อเกษม เขมโก วันทามิ เจดิยัง สัพพัง สัพพัฏฐาเน สุปฏิษฐิตา สรีระธาตุง มหาโพธิ พุทธรูปัง สักการัง สัทธา นาคโลเก เทวโลเก ดาวติงเส พรหมโลเก ชมพูทีเป ลังกาทีเป สรีระธาตุโย เกสาธาตุโย อรหันตาธาตุโย เจดิยัง คันธกุฎีติสหัสสะ ธัมมขันธา ปาทเจดิยัง นระเทเวหิปูชิตา อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส บทนี้น้อมบูชาพระบรมสารีริกธาตุ พระเจดีย์ และพระเกศาธาตุทั่วอนันตจักรวาล มีพลังในการเสริมบารมี พลิกดวง เสริมสิริมงคลและคุ้มครองตัว เป็นคาถาที่ผู้ศรัทธานิยมสวด เพื่ออธิษฐานขอพร และเพิ่มกำลังบุญเป็นอย่างยิ่ง ขอให้บารมีหลวงพ่อเกษม และอานุภาพแห่งพระบรมสารีริกธาตุคุ้มครองผู้สวดทุกท่าน ให้พบแต่ความสุขความเจริญนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อสะสมเสบียงบุญไปด้วยกันค่ะ BrighterDay พลังใจดีๆ ที่ส่งถึงคุณทุกวัน